สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรวมรถมือสอง jk ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกๆท่าน ในวันนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำรถเก๋งสวยๆ ให้ท่านได้ชมค่ะ Nissan sanny Neo นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สอง ค่ะ เป็นรถบ้านเจ้าของเดิมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะคันนี้ เครื่องยนต์แน่นๆ ขับขี่สบาย ภาษีพรบครบ พร้อมโอนค่ะ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันหน้าห้องเครื่องนี่อย่างสวยค่ะทุกท่าน เลขไมล์น้อยมากนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบ เบาะหนัง กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า ตัดกับลายไม้ค่ะ สวยงามนะคะ สนใจดูรถได้แถวพญาเต่างอยค่ะ ติดต่อเจรจานัดหมายคุยรายละเอียดนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิป โทรคุยโดยตรงได้เลยค่ะ และนัดหมายเข้าชมรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ท่านได้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ